กรณีของพ่อดอกมะลิสักหน่อยไหม
<laughs> พ่อดอกมะลินะฮะ
บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชน
ครับ
หรือว่า JAS
ครับนะฮะ
เอาละคือ ภาพจำของ JAS เนี่ยในมุมมองของหลายคน
อือฮึ ครับ
ก็อาจจะเป็นหุ้นที่มีคุณลักษณะ โหดเหี้ยม
<laughs> หมด
ในมุมมองของหลายคน
อ่า
แต่ในมุมมองของอีกหลายคนก็มองว่าเป็นหุ้นที่มีสีสัน
ครับ อืม
แล้วก็มี story นะฮะที่เปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Capital Gain
ครับ
หรือเรื่องของ Dividend
อือฮึ
คือเรื่องของเงินปันผล
อ่า <laughs>
ก็เขาจะมี story ออกมาเป็นช่วงๆนะ
ครับ
งั้นมันก็แล้วแต่ว่าจะมองแบบไหน
อือฮึ
พ่อดอกมะลิล่าสุดรายงานผลประกอบการงวดไตรมาส 3 ออกมา โอ้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวทีมงานผมรบกวนช่วยปริ้น วาระการประชุมกสทช.วันพรุ่งนี้มาสักนิดหนึ่งจะได้มาอัปเดตกับท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
ลืมแจ้งช่วยปริ้นมาให้เลยนะเดี๋ยวเรารายงานผลประกอบการ
อือฮึ
JAS ไปก่อน
ครับ
เป็นยังไงคุณสุภชัยครับ
ครับก็ปรากฏว่าไตรมาส3นะครับ JAS มีกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 4,213 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าพลิกจากกำไรพลิกมาเป็นกำไรนะจาก ช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยเขาขาดทุนอยู่ที่726ล้านบาทและก็ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส2ที่มีผลขาดทุนสุทธินะครับ794ล้านบาท ก็เป็นผลทำให้งวด9เดือนแรกของปีนี้นะครับจัสมินเองก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,543 ล้านบาทก็ถือว่าพลิกจากที่เดิมเนี่ยขาดทุนเมื่อช่วงของ9เดือนของปีที่แล้วเนี่ยเขาขาดทุนอยู่ที่822ล้านบาทนั่นเองนะครับ
อันนี้ผมว่าอาจจะต้องแจ้งนักข่าวหน่อยคุณสุภชัยฮะ
ครับ
คือสคริปต์นี่มันก็มาจากข่าวใช่ไหม
อ่า
แต่ไอ้ลักษณะเนี้ยมันเป็นการพลิก
ครับ พลิก
มามีกำไร
มามีกำไร
มันไม่ได้กำไรเพิ่ม
มันพลิกนะครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องสื่อสารกับนักข่าวสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะเขียนมันจะได้ชัดเจนนักลงทุนจะได้เข้าใจถูกต้อง
อือหือ
ฉะนั้นตัวเลขไตรมาส 3 โดยสรุป
อือหือ
และก็งวด 9 เดือนโดยสรุปคือพลิกมามีกำไรสุทธิ
อ่า พลิกมามีกำไร
จากที่ประสบผลขาดทุนมาตลอดช่วง หลายไตรมาส
ครับ
ที่ผ่านมานะคุณสุภชัยครับ
ครับ
ในเชิงของรายได้
อืม
จากการดำเนินงานช่วงไตรมาส 3 เนี่ย
ครับ
อันนี้น่าสนใจแฮะเขารายงานรายได้ออกมาอยู่ที่
ครับ
10,176 ล้านบาท
ครับ
ขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง 101% เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาส
อืม ครับ
3 ปีที่แล้วนะ
อ่า
แล้วก็เพิ่มขึ้นถึง 111% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าคือไตรมาส 2 ของปีนี้
ครับ อือหือ ดูภาพรวมดูขึ้นนะเท่าตัวเลยนะ 100%
เขาทำธุรกิจอะไรทำไมอยู่ดีๆรายได้มันกระโดดพรวดพราดขึ้นมาเป็น 100%
มันมีเหตุนะมันมีเหตุ
เหตุที่ว่าคือต้องไปดูในไส้ในของงบใช่ไหม
ไส้ในของงบครับมันมีรายได้อื่นๆนะครับรายได้อื่นๆที่ว่านี้ก็เป็นรายได้ที่เกิดจากการกลับรายการการสำรองประกันรายได้ค่าเช่าจากการยกเลิกสัญญาแก้หรือการแก้ไขเพิ่มเติมในสัญญาประกันรายได้ของค่าเช่ากับ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตจัสมินหรือว่า JASIF อันเนี้ยการกลับรายการในแง่ของการตั้งสำรองตัวนี้นะครับ มันมีตัวเลขบวกขึ้นมา 5,340 ล้านบาทด้วยกัน อันเนี้ยมันเป็นรายได้อื่นๆที่เพิ่มเข้ามาไง 5,340 ล้านบาท
โอเค ก็การบันทึกรายได้ของ JAS ในส่วนนี้ก็เป็นการบันทึกผ่าน 3BB
ผ่าน 3BB
ก็คือ Triple T Broadband
ใช่ครับ
เนื่องจากว่า Triple T Broadband เป็นคู่สัญญา
เป็นคู่สัญญากับ
ของ JASIF
แล้วก็ก่อนอันนี้มีการแก้ไขสัญญาไปไง
แก้ไขสัญญาและยกเลิก
อ่า
สัญญาประกันรายได้
ใช่ครับ
หวังว่าท่านผู้ชม ยังคงจำได้
ครับ
ตามที่เราเคยนำเสนอไว้ว่า
อือหือ
ค่าเช่า
อือหือ
ภายใต้สัญญาระหว่าง 3BB กับ JASIF
ครับ
มันสูงกว่า ค่าเฉลี่ยของตลาด
อืม
เป็นเท่าตัว
เป็นเท่าตัว
เป็นเท่าตัวนะ
ครับ
คนอื่นเขาทำกันอยู่
อือฮึ
ถ้าทำเองอาจจะไม่ถึง
นะฮะ อ่า
200 ต่อคอกิโลเมตร
ครับเออเออเออครับ
นะฮะ True
ครับ
เขาเปิดกองทุน DIF
อืม
สัญญาเขา
อ่าฮะ
350 ต่อคอกิโลเมตร
ครับ
พี่ 3BB นี่
<laughs>
เปิดกอง JASIF
ครับ
เขาทำสัญญาไว้ เกือบ500คือทำสัญญาไว้400กว่าแต่มันก็มี
อ่าอ่าอ่า ครับ
การปรับเพิ่มมูลค่าในทุกๆปีปรับเพิ่มค่าเช่าในทุกๆปี
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่
จนล่าสุดมันเกือบจะถึง500 บาทต่อคอกิโลเมตร
โอ้โห โอ้โหเออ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 นะครับ
นะ อันนี้สัญญาปกติ
เออเออ
ที่เรียกว่าสัญญาหลัก
สัญญาหลัก
ไม่เพียงเท่านั้น
อ่า
มีส่วนพิเศษเพิ่มเติม
ฮะ ครับ
ที่เรียกว่าสัญญาประกันรายได้
เออ
ซึ่งสัญญาประกันรายได้อันเนี้ย
ครับ
จะใช้ไม่ใช้
อืม
มันต้องจ่าย
อ๋อ
และที่สำคัญนะ
ครับ
เมื่อครู่สัญญาหลักที่ว่าเกือบมันขึ้นไปถึงเกือบ500 บาทแล้วนะ
ครับ
ประกันรายได้นี่
อืม
พวกฟาดไป700กว่าบาทนะ
โอ้โห ประกันรายได้นะโอ้โห
นั่นเลยเป็นที่มาว่า AIS Fiber ที่จะมาซื้อกิจการ
ครับ
3BB
อืม
บอกว่าฉันจะซื้อนะ
อืม
บนเงื่อนไขที่ว่าอยู่ต้องไปแก้ไขสัญญา
อ่าเออเออ
เพราะถ้าอยู่ๆ
ครับ
AIS Fiber มาซื้อ 3BB โดยที่ไม่มีการไปแก้ไข
อืม
สัญญา
อืม
และก็ยกเลิกตัวประกันรายได้ตรงนี้เนี่ย
ครับ
AIS ต้องเข้ามาแบกสภาพเหมือนกับที่ 3BB
แบกอยู่ในปัจจุบัน
แบกอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ไหวมันทำธุรกิจไม่ได้
อ่าอ่า
ซื้อไปก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง
อ่าอ่าใช่ <laughs> ครับ
อันนี้แค่ปูเรื่อง
ครับปูเรื่องปูเรื่อง
เหมือนมา refresh กันอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
นั่นเลยเป็นที่มาของการ ขอมติผู้ถือหน่วยลงทุน
อือฮึ
ของ JASIF ให้มีการแก้ไขสัญญาหลักและยกเลิกสัญญาประกันรายได้
ครับ
โดยในทางบัญชีนั้นเนี่ยพอมีการแก้ไขสัญญาในลักษณะนี้
ครับ
ผู้ที่แบกรับภาระหรือว่า obligation ในการชำระค่าเช่ากรณีนี้คือ
อือฮึ ครับ
3BB
อืม
ก็ต้องมีการ ปรับเปลี่ยนการบันทึกทางบัญชี
อ่าใช่
เพราะจากเดิมภาระ
อือฮึ
มันหนักอึ้งใช่ไหมคือมันต้องจ่ายมากกว่าที่เป็นอยู่
อ่า อ่าใช่
หลังจากแก้ไขสัญญาแล้ว
ครับ
ดังนั้นพองบการเงินงวดไตรมาส 3เนี่ยมันจึงต้องยึดโยง
อืม อือฮึ
ตามสมมติฐานค่าเช่า
อ่า
จ่ายที่ลดลง
อ่าใช่
ในทางบัญชีมันก็เลยมีการกลับรายการเข้ามาเป็น
อือฮึ
รายได้
อือฮึ
อื่น
ครับ
นะจากการสำรองประกันรายได้ค่าเช่า
อือฮึ อืมอืมตัวนี้เข้ามา5,340 ล้านบาท
กลับรายการเข้ามา
ครับรายการเข้ามานะครับ
นี่เห็นผลต่างแล้วนะ
<laughs> ผลต่างแล้วนะครับ
เห็นผลต่างแล้วนะ
ครับ
ถามว่าเอ๊ะไอตัวเลขนี้มันก็ดูดีนะทำแบบนี้
อืมอืม
งบ JAS ก็ดี
ครับ
Just Eat ก็ได้รับชำระค่าเช่าโดยที่
อือฮึ
3BB ก็ไม่ต้องมาอ้างแล้วว่าค่าเช่าแพงจ่ายไม่ไหว
ครับ <laughs> อาเออๆ
แต่งบของ
นะ
Just Eat ตามที่เรารายงานเมื่อวานนี้ไง
ครับอือฮึ
มันก็ไปสะท้อนออกที่เรื่องของการที่ต้องมาตีมูลค่ายุติธรรม ของทรัพย์สินใหม่
อ๋อ อ๋อที่โดนไปติดลบไป12,000กว่าล้านบาท
ตัวเลขเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะคล้ายๆกับการ zero sum มันไปงอกที่ไหนมันก็ต้องหดจากที่อื่น
อ๋อ อ๋อมันไปโหดที่จัดอีฟแต่มางอกที่จัดตัวจัดมิน
ในลักษณะนั้น
อา นะครับอือฮึ
โอเค
อานะ
แล้วก็กราบเรียนว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสำคัญ ศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566
ครับ <coughs>
จะมีการประชุมของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.
ฮะ
ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเป็นการประชุมนัดพิเศษ
อืม
โดยจะเริ่มการประชุมตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปกำหนดเสร็จการประชุมเวลา 13:30 น.
ครับ
ณ ห้องประชุมสายลม
อืม
1021 อาคารอำนวยการสำนักงานกสทช.
อืม
1021 นี่ห้องประจำหรือเปล่า
ห้องประจำครับห้องเขาเรียก
ห้องประจำนะ
ที่เขาบอกว่าห้องเก็บความลับอะ
เป็นห้องประจำนะ
<laughs> ห้องประจำนะครับ
โอเคก็ไม่ได้มี
ครับ
เงื่อนไขอะไรพิเศษที่งอกขึ้นมาในรอบนี้
ไม่มีนะครับ
โอเค ระเบียบวาระที่ 1 ก็เป็นเรื่องที่ประธานแจ้งต่อที่ประชุมระเบียบวาระที่ 2 รับรองรายงานการประชุม
<laughs> ครับ
ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องเสนอเพื่อทราบ ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องที่ค้างพิจารณา
อืม
ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา ระบุชัดเจนนะฮะเป็นลายลักษณ์อักษรเช่นกัน
ครับ
5.1 การรายงานการรวมธุรกิจระหว่างบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด
อืม
และบริษัท Triple T Broadband จำกัดมหาชน
ครับ
ก็คือ AIS Fiber กับ 3BB
ใช่
ระเบียบวาระที่ 6 เป็นเรื่องอื่นๆ ฉะนั้นไฮไลท์ก็อยู่ในส่วนของระเบียบวาระที่ 5 และเป็นระเบียบวาระที่มีสาระสำคัญ
อืม ครับ
แต่เพียงวาระเดียวสำหรับการประชุมในวันพรุ่งนี้
อืมอืมอืมใช่ใช่
ก่อนหน้านี้เนี่ยการประชุม 3-4 นัดที่ผ่านมา
ครับ
มันมีสัญญาณว่าควรจะต้องเคาะสรุปได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
จะให้เขาควบหรือไม่ให้เขาควบ
ครับ
เพราะมันรอกันมาเนาะมันนานเกินกว่าที่
<laughs>
ต้องอยากจะใช้คำว่ามันนานเกินกว่าที่เงื่อนไขกฎหมายกำหนดแล้วนะ
อ่า อ่าก็ปีกว่าๆแล้วอะปีเสร็จๆแล้วนะ
มันควรจะเสร็จมาตั้งแต่การประชุม 3-4 นัดที่แล้วแต่ก็มีเหตุต้องเลื่อนมาเรื่อย
อ่าอ่าอ่า ครับ
จนล่าสุดไอ้เลื่อนรอบสุดท้ายเนี่ยคือเดือนที่แล้ว
อือหือ
ที่บอกว่า รายละเอียดของผลการศึกษาของที่ปรึกษา
อ่าฮะ
ยังส่งมาไม่ครบถ้วนในส่วนที่ 2 แต่มาวันนี้
อ่าอ่า ครับ
รายละเอียดที่อ้างกันถึงนั้น
อือหือ
อยู่ในมือของคณะกรรมการทุกท่านแล้ว
อ่า
ฉะนั้นการประชุมวันพรุ่งนี้
ครับ
มันก็ไม่น่าจะมีเหตุอันใด
อือหือ
ที่ต้องเลื่อนออกไปอีกแล้วไหม
อ่าอ่าก็ดูแล้วยังไม่มีเห็นเหตุอันอื่นนะ ที่จะเลื่อน
เอาแหละ
ครับ
AIS Fiber กับ 3BB เขาจะควบกันหรือไม่ควบกันอย่างไรเนี่ย
ครับ
มันก็คงไม่ได้เกี่ยวข้อง กับความมั่งคั่งอะไรของเรา
<laughs>
นะ แต่ผมว่าไอ้เรื่องนี้
ครับ
ช้าออกไปเนี่ย
อืม
มันลังแต่จะก่อให้เกิด ความเสียหาย
อือหือ
หรือผลกระทบที่แผ่วงกว้างออกไปเรื่อยๆ
ครับ <clears throat>
ผลกระทบที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่นึกถึงแค่ตัว Advance
อือหือ
กับ JAS
ครับ
มันต้องนึกถึงเจ้าหนี้ JAS
อืม
เจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ JAS
<laughs> เออ
เจ้าหนี้ของ 3BB
ครับ
เจ้าหนี้ของ JASIF
อืม
ผู้ถือหน่วยลงทุน JASIF
ครับ
ผู้ถือหุ้น
ของ
Jasmine
อ่า
ผู้ถือหุ้น Advance
ครับอืม
มันหลายปาร์ตี้นะคุณสุภชัย
ใช่หลายปาร์ตี้
และก็ที่สำคัญอีก
โอ้โหครับ
ไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้
อือหือ
ผู้ใช้บริการ
อืม
อินเทอร์เน็ตแบบ Fixed Broadband ของ 3BB
อ่าใช่
ก็พี่ท่าน
อือหือ
มีต้นทุนค่าเช่าโครงข่ายสูงเหลือเกิน
เออ
พี่ท่านจะเอาเงินจากไหน
อือหือ
มาพัฒนา
อืม
การให้บริการ
อืมอืมอืม
กับลูกค้า
อืมอืมอืมใช่ใช่อ่าฮะนะครับ
ถูกไหม งั้นผลกระทบในเรื่องนี้เนี่ยหรือต้องใช้คำว่ามันมีผู้มีส่วนได้เสีย
อือหือ อือหือ
อยู่หลายปาร์ตี้
ครับ
หลายกลุ่มก้อน
อืม
ด้วยกันฉะนั้นยิ่งเรื่องนี้ช้าออกไปเท่าไหร่เนี่ย
อือหือ
มันก็จะยิ่งส่งผลกระทบ
ครับ
เป็นวงกว้างมากขึ้นเท่านั้น
อืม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 นะครับ
คนที่ร้อนใจเลยเนี่ย
อือหือ
ผมว่าหนีไม่พ้นนะ
อือหือ
บรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายแต่ก็จะลดหลั่นกันลงมาตาม
อ่า ครับ
เรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง
อืมอืมอืม
อย่างเจ้าหนี้ของ Just Eve
อ่า
ก็รู้สึกอย่างหนึ่ง
ครับเจ้าหนี้
เจ้าหนี้ 3BB
อ่าก็
ก็รู้สึกอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่งเจ้าหนี้ของใครกัน
เจ้าหนี้ JAS ก็รู้สึกอย่างหนึ่ง
อ่า อ่าใช่
แล้วก็เจ้าหนี้ของผู้ถือหุ้นใหญ่ JAS
อ่าก็คิดอีกอย่างหนึ่ง <laughs> เออ
คิดอีกอย่างหนึ่งแต่อาจจะคิดมากกว่าเพื่อน
คิดมากกว่าเพื่อนนะ
อย่างนั้นหรือเปล่า
เออ เออนะครับแม่
แล้วอย่าลืมว่าบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายที่เรากล่าวถึงเนี่ย
อือหือ
เขามีผู้ถือหุ้นของเขาอีกนะ
อ่า
รวมๆกันเนี่ยมันก็เป็นล้านคนนะ
โอ้โห เออปาร์ตี้มันเยอะนะ
อาจจะถือไขว้กันไปไขว้กันมาบ้างหมายถึงว่า overlap กันบางคนอาจจะถือ2แบงค์3แบงค์
อ่า อืม อืมอืม
แต่ถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นรายบุคคลเนี่ยเป็นราย individual เนี่ยผมว่ามันมากกว่าล้านราย
อืม อืมอืม อืม อ๋อเออเออเออมากกว่าล้านลายนะครับ <laughs> เออผมขอแถมอีกนิดหนึ่งฮะจัสมินฮะมีไทม์ไลน์สำคัญสำหรับวันพรุ่งนี้ครับนอกเหนือจากเรื่องของการประชุมกสทชแล้วนะฮะ
อืม
พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของจัสมินที่ตลาดหลักทรัพย์จะปลดเครื่องหมาย C ครับ
อืม
เพราะหลังจากที่งบที่เรารายงานเมื่อสักครู่นะครับมีกำไรนะฮะก็ 4,000 กว่าล้านบาทในไตรมาส 3 ใช่ไหมฮะก็เลยทำให้ แน่นอนฮะส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันเกิน 50% ของทุนจดทะเบียนไง
อืม
ก็เข้าเงื่อนไขว่าพ้นเหตุแห่งการขึ้นเครื่องหมาย C ครับ
<laughs>
<laughs> พ้นเหตุนะพ้นเหตุ
ว่าจะปิดรายการแล้วนะเดี๋ยวต้องมาต่อจิ๊กซอว์นิดหนึ่งถ้าอย่างนี้
เออ เอานิดหนึ่งนิดหนึ่งฮะทำลายสำคัญ
<laughs> คือดูราคาหุ้นก่อน
อ่าฮะ
ของ JAS เนี่ยก็แกว่งในกรอบแคบนะ
ครับ
ประมาณ2บาท2บาท8 2บาท10ตรงเนี้ยไม่เกิน
อืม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 
แกว่งมาอยู่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือน
ครับ
กันยายนที่ผ่านมา
อืม
แกว่งในกรอบแคบๆแคบๆไม่มีอะไร
ครับ
แต่มาช่วง 3-4 วันเนี้ย 3-4 วันทำการที่ผ่านมา
อืม ครับ
ราคาถีบตัวขึ้นมาอยู่ปัจจุบัน2บาท24
อืม2024
เอาละส่วนหนึ่งคงจะมาเก็งในเรื่องของผลประกอบการงวดไตรมาส 3คือไอ้ตัวเลขที่เป็นกระแสเงินสดอะ
ครับ อืม
มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมากสักเท่าไหร่หรอก
ไม่ได้เพิ่มไม่ได้เพิ่ม
ถูกไหมแต่พอมันมีกำไร
ครับ
สุทธิออกมาแบบนี้แม้จะเป็นผลกำไรที่เกิดจากการกลับรายการทางบัญชีแต่เงื่อนไข
อืม อืม อืม
เรื่องเครื่องหมาย C
อ่า
มันถูกปลดพันธนาการออกไป
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นพอปลดพันธนาการเครื่องหมาย C ออกไปเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ไอ้เงื่อนไขในการจะซื้อจะขายหุ้น JAS
อ่า
มันคล่องตัวมากขึ้นถูกไหม
ใช่เพราะว่าถ้าติดเครื่องหมาย C มันจะโดนห้ามอยู่3อัน
3 อย่าง
ครับ1ห้าม cash balance ไอ้เล่นแบบ cash balance เนี่ย
ต้องเล่นแบบ cash balance
ต้องซื้อเงินสดทั้งจำนวนนะครับอันที่2ก็คือห้ามคำนวณวงเงินในการซื้อขาย
ห้าม net settlement
ใช่นะครับแล้วก็อันที่3คือห้ามเน็ต
อ๋ออันที่3คือห้าม net
ห้ามคำนวณวงเงินแล้วก็ห้ามเน็ตไง
อ๋อโอเค
ก็มี3เงื่อนไข
ต้องใช้ cash balance
ต้องแค่ใช้ cash balance
ห้ามคำนวณวงเงิน และต้องห้าม net
ห้ามเน็ต
ห้าม net settlement
อันนี้ในช่วงที่ผ่านมานะแต่พรุ่งนี้3อย่างนี้ปลดล็อกแล้ว
เป็น free man
<laughs> free man ละJAS กลับมาเป็น JAS ละ
JAS กลับมาเป็น JAS ไอ้ที่ว่าเฮ้ยไอ้
เออ
character แบบขึ้นแบบสวิงสวายลงแบบสวิงสวาย
อ่าครับ
เดี๋ยวมันจะเริ่มกลับมาละ
มันจะเริ่มกลับมาแล้ว
แต่มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าไอ้การเก็งกำไรของ JAS เนี่ยช่วงนี้มันจะมีสีสันมากขึ้น
อืม อ่า
เพราะมันก็มีการมองไปถึงว่าเมื่อทำธุรกรรมขาย 3BB ให้กับ AIS
อืม
แล้วเสร็จ
อืมอืมอืม
มันจะมีเรื่องของการ บุ๊กรายได้พิเศษ ซึ่งจะนำไปสู่กำไรพิเศษ
อืม อ่า
แล้วก็จะนำไปสู่ปันผลพิเศษด้วยใช่หรือไม่
เออเออ
มันมีเงื่อนไขตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่มีเงื่อนไขด้วยโอ้โห
ที่มันจะทำให้การซื้อขายของ JAS เมื่อปลดเครื่องหมาย C แล้ว
อือหือ
ก็มีไอ้เรื่องมี story ที่รออยู่ข้างหน้าเป็นเงื่อนไขสำหรับการเก็งกำไร
ครับ อ่า
หุ้นมันก็จะมีสีสันขึ้นมา
อ่าใช่โอ้โหนะน่าสนใจนะ10พฤศจิกาปลดล็อกเครื่องหมายสี่ มติบอร์ดกสทชเนี่ยยังไม่รู้ว่าออกไปยังไงนะแต่ถ้าออกมา สมมุตินะเช้าจบว่า รับทราบสมมุตินะ
ก็คือสามารถทำธุรกรรมได้อะ
อ่า หุ้น JAS จะเป็นยังไง เอออย่าลืมนะฮะปลดล็อกแล้วนะ cash balance ฉันไม่มีแล้วนะ <laughs> ห้ามเน็ตฉันไม่ได้ห้ามแล้วนะเออนะครับ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งคุณสุภชัยคือก่อนหน้านี้ที่
อ่ะ
JAS เคยแจงแนวทางในการแก้ไขเครื่องหมาย C ตรงนี้เนี่ยเขาระบุว่าจะเอากำไร
อ๋อ ครับ อือหือ
ประมาณสัก 25,000 ล้าน
อ่าใช่
ที่เกิดขึ้นจากการขาย 3BB และ JASIF
ครับ
ให้กับกลุ่ม AIS ไป
อืม
มาหักลบ
ครับ
ในส่วนของผู้ถือหุ้นที่ติดลบใช่ไหม
มา มันเพิ่มในส่วนของผู้ถือหุ้น
มาเพิ่มในส่วนของผู้ถือหุ้น
ไอ้ให้มากขึ้น
ทำให้หลุด
พ้น ก็คือทำให้ส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยมันมากกว่าทุนจดทะเบียนเกิน 50%
ก็จะหลุดพ้นจากการ
อ่า จาก ติดเครื่องหมายสี่
ติดเครื่องหมาย C
อ่าใช่ใช่
นั่นคือแนวทางที่เขาชี้แจง
ใช่ใช่
แต่ข้อเท็จจริงวันนี้ที่เกิดขึ้นนี่ถือเป็นโบนัสนะ
บนโบนัส
คือไม่ต้องรอให้กำไรก้อน 25,000 เกิด
อืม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 ครับ
นี่เอาแค่การกลับรายการ 5,000 กว่าล้าน
อ่า จบเลย
ใส่เข้ามาในงบกำไรขาดทุน
ครับ ใช่
นี่ปลดเครื่องหมาย C เลย
ปลดเลยปลดเลยนะครับ
นี่ถือว่าเป็นโบนัสนะเนี่ย
<laughs> โบนัสมาเร็วกว่าคาดไงมาเร็วกว่าคาด <laughs> มาเร็วกว่าคาดนะครับ
ฮะ จริงๆเรื่องของ JAS นี่ไม่ได้อยู่ในประเด็นหลักของเราในวันนี้นะ
อือหือ <laughs> แต่มันงอกมาเรื่อยๆไง <laughs> นะครับอืม
น่าสนใจฮะ
น่าสนใจน่าสนใจจับตาให้ดีพรุ่งนี้ JAS นะจับตาให้ดี พ้น
ก็เดี๋ยวต้องทิ้งท้ายไว้อย่างนี้คือถ้าพรุ่งนี้กสทช.บอกโอเค
อืม
ควบไปเลยทำธุรกรรม
ครับ อืมฮึ
ให้เสร็จโดยเร็ว
อ่า
มันก็ต้องมาดูต่อแล้วว่า กำไรพิเศษที่ว่าจะเหลืออยู่ประมาณ 25,000
อือหือ
จะถูกนำมาจ่ายปันผลพิเศษเท่าไหร่
อ่าเออเออ
อย่าลืม 25,000 เนี่ยได้มาแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะ
เออ
JAS มีหนี้อยู่หรือเปล่ามีหนี้ตรงไหนจะต้องชำระคืนเท่าไหร่
อืม อืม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 
แล้วก็จะมีการอัดฉีดเงินไปที่บริษัทย่อยแห่งต่างๆเท่าไหร่เพื่อเตรียมประกอบธุรกิจใหม่
อืมอืมอืม
สำหรับอนาคต
อ่าใช่
เพราะเขาจะไม่มี 3BB แล้วนะ
อ่าธุรกิจหลักก็หายไปแล้วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องดูว่าพอหักรายการพวกนี้ออกมาเนี่ย
อ่า อือหือ
25,000 มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่
อืม
จะเอามาปันผลพิเศษทั้งหมดไหม
อืม
เพราะปันผลโดยรวมเท่าไหร่มันก็จะเป็นตัวสะท้อนว่าปันผลต่อหุ้นอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหม
อ่าใช่
ราคาหุ้นวันนี้2.24 บาท
ครับ อืม
ปันผลบาทหนึ่งมันก็จะมีผลอย่างหนึ่ง
ครับ
ปันผลบาท50มันก็จะมีผลอย่างหนึ่ง
อืม เออ
ปันผล2บาท
ก็มีแบบ
มันก็จะมีผลอีกอย่างหนึ่ง
เออหรือ
เราไม่ทราบจริงๆเขาจะปันผลเท่าไหร่
เออเออเออ
อาจจะแค่20ตังค์ก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> สมมติฐานที่ผมขอย้อนแย้งหน่อยนะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นไปได้
อันนี้ผมแค่อยากให้มันเป็นการ save ตัวเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ play safe หน่อยใช่ไหมเอา20 ตังค์
คือมันก็เริ่มจากข้อเท็จจริงที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะปันผลเท่าไหร่
อ่าอ่าใช่
ถูกไหม
ครับ
คือมันอาจจะเป็นบาทก็ได้บาท 50ก็ได้
อืม อ่า
หรือจะบ้าบอคอแตกหน่อยปันผล2บาท
อ่าอ่าอ่า
มันก็เป็นไปได้หรือในทางกลับกันจะปันผล20ตังค์
อ่า
มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม อ่า
แต่ผมเข้าใจคุณสุภชัยคงมีเหตุผล
อ่า
อ่ะก็ชี้แจงเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงอยากจะแย้ง
อ่าฮะ ครับอ่าฮะ
สมมติฐานตรงนี้
มันมีสองเหตุผลเหตุผลแรกคือถ้าดูจากประวัติของจัดตัวจัสมินนะปันผลเขาไม่เคยน้อยไง
อืม
เขาจัดหนักมาตลอดไงเขาจัดหนักมาตลอด
อืม
แม้ว่าสถานการณ์ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักแต่เขาจัดหนักมาตลอด
จัดหนักปันผลใช่ไหม
จัดหนักปันผลมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้25,000นะกำไรนะ
โอเคเดี๋ยวก่อนไปถึงตรงนั้นผมถามก่อน
ครับ
ว่าสาเหตุที่เขาต้องจัดหนักปันผลนะคืออะไร
อ่ามันมีผลพวงเรื่องของผู้ถือหุ้นใหญ่ไง
คือเวลาปันผลคนที่ได้ประโยชน์คือผู้ถือหุ้น
ผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้น
ก็มีทั้งผู้ถือหุ้นใหญ่ผู้ถือหุ้นเล็ก
อ่าใช่
แต่สำคัญคือผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ย
ครับ
เขามีเงื่อนไขใช่ไหม
มีเงื่อนไขไง
มีเงื่อนไขเพราะเขามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ได้ในสัดส่วนนี้
ครับ
เขาได้มาจากการกู้เงินธนาคาร
อ่าใช่มา tender offer
มา tender offer มารวบหุ้น
มารวบหุ้นมารวบ
แล้วก็เอาหุ้นที่รวบได้ไปค้ำไว้เป็นหลักประกัน
อ่าใช่
ฉะนั้นเงื่อนไขหรือว่าภาระของเขา
ครับ
obligation ของเขาคืออะไร
ก็เรื่องปันผล เงื่อนไขที่ต้องจ่าย
ที่ต้องไปจ่ายคืนหนี้
อ่า
แล้วเงินที่เขาจะเอาไปจ่ายคืนหนี้ก็ต้องมาจาก
เงินปันผลไง
เงินปันผล
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเวลาปันนี่ปันกันหนักๆเพื่อให้ผู้ถือหุ้นใหญ่
อ่าจัดหนักมาตลอดไง ครับอือหือ
ได้นำเอาเงินที่ได้รับจากการปันผลไปชำระคืนหนี้
ครับ อ่า
สถาบันการเงิน
ใช่นะครับอันนี้เป็นที่มาที่ไป <laughs> นะครับ
ก็เลยย้อนแย้งว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะ20 ตังค์
ไม่น่าจะ20ตังค์แล้วถ้า20ตังค์ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ character ของ JAS <laughs> มันผิดไปจาก JAS เนี่ย
งั้นหัวใจสำคัญเลย
อือหือ
อันดับแรก
อือหือ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ว่านี้ท่านยังมีภาระหนี้สินกับสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้ให้ท่าน เหลืออยู่อีกเท่าไหร่
อืม เออ <laughs> ไอ้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละไฮไลท์เลยนะไฮไลท์นะครับ
ถ้าตามการข่าว
ครับ
ของเรา
ตามการข่าว
ตามการข่าวนะ
อือหือ
ว่ากันว่าตัว outstanding balance ก็คือยอดหนี้คงค้าง ที่ผู้ถือหุ้นใหญ่รายหนึ่งของ JAS เนี่ยยังมีภาระต่อสถาบันการเงินที่ให้การสนับสนุน
อือฮึ
เงินกู้มาก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ในลักษณะที่เป็นหนี้ส่วนบุคคลด้วยนะ
อืมอืมอืม
ตามการข่าวระบุว่ายังเหลืออยู่ไม่น้อยกว่า 10,000 เดี๋ยวขอเลือกตัวเลขก่อน
<laughs> จำอะไร เออ
ไม่น้อยกว่า 12,000 ล้านบาท
อ่าไม่น้อยกว่า12,000 ล้าน
ไม่น้อยกว่า 12,000 ล้านบาท
เอาง่ายเกินหมื่นอ่ะเกินหมื่นถูกป่ะเกินหมื่น
เกินหมื่นมันก็อาจจะเป็น 1,500 11,000 มันฟังดูไม่ค่อยเซ็กซี่
<laughs> อ่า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 
จะมากกว่านั้น
อือฮึ
มันก็เสียวๆเอาเป็นว่าไม่น้อยกว่า
เออ
12,000 ละกัน
อ่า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 กลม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  เออ
หลังจากนี้ไปคิดคำนวณกันเอาเอง
อ่าเออเออ